อี พี หก เมื่อไหร่อีวีนัสมันจะตายตายไปซะ เสือหนุ่มหลับตาแน่นพยายามเพ่งสมาธิมาตั้งใจฟังเสียงที่ดังมาจากที่ไหนสักแห่งซึ่งมนุษย์ธรรมดาไม่อาจได้ยินมีเพียงเสือที่บำเพ็ญตบะมา สามพัน ปีอย่างเขาเท่านั้นที่ได้ยิน สถานที่แห่งนี้วุ่นวายนักเสียงต่างๆมากมายดังอยู่รอบกายแต่เมื่อได้ยินชื่อวีนัสดังอยู่ในกระแสเสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาตเขาจึงพยายามกำหนดสมาธิแยกเสียงนั้นออกจากเสียงอื่นๆคราวนี้แกอย่าหวังว่าจะได้เล่นละครอีกเลยอีวีนัส จัดการมัน นี่นายเสือนายเสือ วีนัสตะโกนข้างหูชายหนุ่มเขาจึงลืมตาขึ้นเธออุตส่าห์บอกเขาไปตั้งเยอะว่าอยู่ในกองถ่ายควรจะทำตัวยังไงด้วยความเป็นห่วงแต่เขากลับหลับตาลงดื้อๆคล้ายกลับหลับอากาศจนเธอต้องเรียกเขาดังๆแล้วเมื่อเขาลืมตาขึ้นกลับไม่ใส่ใจที่เธอพูดแม้แต่น้อยแต่กลับกวาดสายตามองไปรอบๆเพีย หญิงสาวฟาดมือลงที่ต้นแขนชายหนุ่มโทษฐานที่ไม่สนใจเธอ โอ้ยอะไรของคุณตีผมทำไม เจ้าเสือหนุ่มลูบแขนตรงบริเวณที่ถูกฟาดไม่เจ็บแค่รู้สึกคันนิดๆเหมือนมดกัด ฟังที่ฉันพูดหรือเปล่าฉันบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ฉันจะต้องเข้าฉากแล้ว นายนั่งดูนิ่งๆอยู่กับพี่ดีดีห้ามไปไหนโดยไม่มีฉันเข้าใจไหม วีนัททำเสียงดุเธอไม่อยากให้เขาคลาดสายตาแม้วินาทีเดียวเพราะกลัวเขาจะไปก่อเรื่องอะไรขึ้น รู้แล้ว แม้จะเอ่ยปากรับคำแต่สายตายังไม่ไวมองหาต้นตอของเสียงที่เขาได้ยินเมื่อครู่แต่เสียงนั้นได้หายไปแล้ว ซีนที่สิบสามนักแสดงเข้าฉากครับ ผู้ช่วยผู้กำกับตะโกนใส่โทรโข่งเรียกนักแสดงให้เข้าฉากวีนัทก้าวเข้าไปยืนประจำตำแหน่งสายตายังมิวายมองมาที่เสือหนุ่ม ฉากนี้มีเพียงเธอกับพระเอกของเรื่องที่ต้องแสดงซีนอารมณ์เธอจึงไม่ต้องทนเห็นสายตาดูถูกเหยียดหยามของพิงกี้ ในระหว่างนั้นเองดีดีก็เห็นเงาร่างคุ้นตาที่อีกฝั่งหนึ่งของสตูดิโอ เอ๊ะนั่นยายลูน่านี่นางโผล่มาที่นี่ทำไม ดีดี้หรี่ตามองไปยังร่างของอดีตนางเอกในสังกัดของตน หลังจากที่ลูน่าทำผิดสัญญาไม่ยอมมาตามนัดหมายเขาจึงยกเลิกสัญญาทั้งหมดแทนที่ลูน่าจะขอโทษเขาแต่นางกลับตะคอกตอบกลับมาว่าดาราดังอย่างเธอไม่ง้อผู้จัดการห่วยๆแบบเขาหรอก ดีดี้จึงลุกขึ้นหมายจะเข้าไปหาอดีตคนเคยทำงานร่วมกัน เขาอยากจะรู้นักว่าอีพวกวัวลืมตีนลืมบุญคุณที่เขาเคยปั้นนางจนโด่งดังจะวิ่งไปสบอกผู้จัดการดาราคนไหน พี่ดีดี้จะไปไหนครับ เสือถามขึ้นเมื่อเห็นเขาจู่ๆก็ลุกขึ้นในขณะที่วีนัทกำลังจะเข้าฉาก ไปคุยกับเพื่อนเก่านะเสือนั่งดูวีนัทไปนะเดี๋ยวเจ้มา จากนั้นดีดี้ก็รีบสาวเท้าเข้าไปหาอดีตดาราสาวในสังกัดทันที อุ๊ยตาย ดีดี้อุทานแบบจงใจลากเสียงจากนั้นก็จีบปากจีบคอพูดคล้ายกับเป็นเพื่อนสนิทกันมานานกับดาราสาว เจ๊ก็นึกว่าใครที่ไหนมาทำลับๆล่อๆแถวนี้ที่แท้ก็ดาราตกกระป๋องนี่เอง ก็ยังดีกว่าเป็นกระเทยสิ้นคิดคว้าเอาตัวเด็กอมมือที่ไหนไม่รู้มาเป็นนางเอกขอโทษนะคดิฉันไม่มีเวลามาคุยกับผู้จัดการตกอับ ลูน่าเชิดหน้าขึ้นพร้อมกับปลายตามองเขาด้วยหางตาขณะที่เดินผ่านร่างสูงใหญ่กำยำเฮ้อฉันอยากรู้จริงๆจะมีผู้จัดการคนไหนทนนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองแบบเธอได้ ลูน่าชะงักฝีเท้าหันกลับมาเผชิญอดีตผู้จัดการของตนอีกครั้งก่อนที่จะเอ่ยเสียงเรียบเย็นว่า ว่างนักก็กลับไปดูแลนางเอกหน้าใหม่ให้ดีๆไม่ดีกว่าหรือคดีกว่าทำตัวเป็นหมาบ้าเที่ยวกัดคนอื่นเขาแบบนี้ ริมฝีปากสีแดงสดของหล่อนเหยียดยิ้มออกมาคล้ายกับรอยยิ้มของแม่มด อาไออีลูน่าแกมันก็เศษดินข้างถนนที่ฉันปั้นจนเป็นดาวเหมือนกันแหละ ดีดี้ได้แต่ส่งเสียงฮึดฮัดไล่หลังที่เดินจากไปจนไกลลิฟจะตะโกนด่าก็ไม่ได้เพราะในสตูดิโอหูตานักข่าวเยอะ โครม ไว้ ดีดี้รีบหันกลับไปยังต้นเสียงขนอ่อนลุกชูชั่นขึ้นทั้งตัวตรงบริเวณออกถ่ายที่เขาเพิ่งเดินออกมาเมื่อครู่ผู้คนแตกตื่นเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน วีนัท คลิก เสียงประหลาดดังขึ้นเหนือศีรษะใบหูของเข้าเสือหนุ่มกระดิก เขารีบเงยหน้าขึ้นมองที่มาของเสียงแต่กลับพบว่าคานเสาไฟด้านบนแกว่งไปมาอย่างน่ากลัวคล้ายกับนอตอที่ยึดคานกับเพดานได้หลุดออกจากกัน ทุกคนระวังด้านบน เสือหนุ่มตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงพร้อมกับชี้นิ้วไปที่คานไฟส่องสว่างที่อยู่เหนือตำแหน่งฉากถ่ายละครเป็นจังหวะที่มันหลุดล่วงลงมาพอดี กรี๊ด วีนัทเงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ต้องหวีดร้องออกมาสุดเสียงเมื่อเห็นคานไฟอันใหญ่หล่นลงมาตรงตำแหน่งที่เธอยืนอยู่ ตุบ เสือหนุ่มถีบเท้ากระโดดเข้าหาวีนัทด้วยความเร็วราวกับลมกรดก่อนที่ร่างของเธอจะถูกคานเหล็กยักย้ายทับ โครม ไว้ อาก ชั่วพริบตาเดียวเสือหนุ่มก็พาร่างสวยของนางเอกสาวออกมาพ้นเขตอันตราย เธอกอดเขาไว้แน่นด้วยความตระหนกในขณะที่รอบกายเกิดเสียงฝีเท้าวิ่งหนีอันอย่างโอลหม่านปะปนกับเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ วีนัทวีนัท ในขณะที่คนอื่นๆวิ่งหนีตายกันออกมาดีๆก็วิ่งกลับสวนทางเข้ามาหานางเอกในสังกัดของตนด้วยความเป็นห่วง เสียงเรียกของผู้จัดการส่วนตัวทำให้วีนัทได้สติคืนมา แม้หัวใจจะยังเต้นแรงไม่หยุดเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่ม ดวงตาสีเหลืองอำพันมองซ้ายขวาอย่างระแวดระวังลำแขนแกร่งสองข้างโอบรัดหล่อนไว้อย่างหวงแหน ในขณะที่เธอกำลังคิดว่าจะตายแน่แล้วเขาก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้อีกเป็นครั้งที่สอง ขอบคุณนะ นายเสือ อืม เสือคำรามในลำคอสายตายังสอดสายหาต้นตอแห่งความโชคร้ายนี้เรื่องนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่ๆวีนัทวีนัทเธอปลอดภัยใช่ไหม ดีดี้เข้ามาถึงตัววีนัทก็ถามขึ้นทั้งที่ยังหอบหายใจ ไม่เป็นไรค่ะพอดีนายเสือช่วยไว้ได้ทัน หญิงสาวตอบพลางผละตัวออกจากอ้อมกอดของเสือหนุ่ม ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณคุณพระคุณเจ้าที่ช่วยคุ้มครองวีนัท ดีดี้ยกมือไหว้ท่วมหัวปากก็พึมพำออกมา เสือได้ยินดังนั้นก็หรี่ตาลงพร้อมกับถอนหายใจออกมาแล้วคิดดังๆในใจว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเสือศักดิ์สิทธิ์ต่างหาก มีใครเป็นอะไรไหม ผู้กำกับวิ่งเข้ามาดูที่จุดเกิดเหตุหลังจากที่สถานการณ์สงบลงแล้ว โอ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วย เสียงหนึ่งร้องโหยหวนราวกับเจ็บปวดเหลือแสนดังขึ้นไม่ไกลนัก ไว้นั่นมันคุณพจน์นี่ ดีดี้ชี้นิ้วสั่นระริกไปที่ร่างที่ถูกคานทับเลือดสีแดงไหลย้อมท่อนล่างที่ถูกทับจนแดงฉาน คุณพจน์ วีนัทตื่นตะลึงกับภาพเบื้องหน้า พจน์คือพระเอกของละครเรื่องที่กำลังถ่ายทำกันอยู่เมื่อสักครู่เขายืนต่อบทกับหล่อนนายเสือช่วยเธอได้ทันแต่เขากลับหนีไม่ทัน พจน์ ผู้กำกับวิ่งเข้าไปหาร่างที่นอนครวญครางใต้เหล็กคานอันใหญ่ เรียกรถพยาบาลเร็ว จากนั้นก็เกิดฝีเท้าสับสนวุ่นวายกันอีกครั้งทีมงานเร่งช่วยเหลือพระเอกของเรื่อง เมื่อเหตุการณ์สงบลงแล้วผู้กำกับก็สั่งพักกอง ดีดี้จึงพาทั้งสองคนมาพักที่ห้องพักดาราที่ถูกจัดแยกไว้ ไม่รู้คุณพจน์เขาจะเจ็บหนักมากไหมแล้วผู้กำกับจะถ่ายละครเรื่องนี้ต่อไหมพี่ดีดี้ทำไมปัญหาเกิดขึ้นได้ทุกวันเลย วีนัทอดครวญออกมาเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการเป็นนักแสดงจะลำบากมากมายเช่นนี้ ไม่ต้องกังวลไปผู้กำกับนนท์เขาเป็นมืออาชีพส่วนคุณพจน์ก็ถึงมือหมอแล้วไม่ต้องห่วง ดีดี้ลูบศีรษะหญิงสาวอย่างปลอบประโลมในขณะที่เจ้าเสือกำลังเงี่ยหูฟังเสียงประหลาดที่แว่วขึ้นมาอีกครั้ง เจ็บใจจริงๆทำไมนางวีนัทถึงได้ตายยากตายเย็นนัก เสือหนุ่มรีบผุดลุกขึ้นอย่างว่องไวเขาจับทิศทางของเสียงได้แล้ว ผลักลงเขาก็ไม่ตายถูกคานเหล็กหล่นทับก็ไม่ตาย เดี๋ยว วีนัทตะโกนห้ามเขาไม่ทันร่างสูงใหญ่หายออกไปจากห้องอย่างว่องไว เขาจะรีบไปไหนนี่ ปวดเหี่ยวมั้ง ดีดี้ยักไหล่ เสือหนุ่มก้าวเท้ามุ่งไปยังทิศทางของเสียงอาฆาตนั้นอย่างรวดเร็ว แต่แล้วเสียงนั้นก็ถูกกลบด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่วิ่งกันเต็มท้องถนนไหนจะเสียงพูดคุยกันของคนนับร้อยที่อยู่รายรอบ เขาชะลอฝีเท้าลงเพื่อตั้งใจฟังเสียงอีกหนแต่พบว่ามันหายไปแล้ว วู วู โคตรแจ่มเลยว่า แม่งเด็ดฉิบหาย เสือหนุ่มหูกระดิกอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงกลุ่มคนที่ฟังดูเหมือนตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง สองเท้าของเขาจึงเปลี่ยนทิศทางตรงไปยังกลุ่มเสียงนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น และแล้วเขาก็มาถึงห้องห้องห้องหนึ่งซึ่งมีผู้ชายสี่ห้าคนกำลังจับกลุ่มมุงดูอะไรบางอย่าง พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่ามีชายแปลกหน้าผู้หนึ่งเข้ามาในห้องโดยไม่รับอนุญาต พวกคุณทำอะไรกันหรือครับ เสือหนุ่มส่งเสียงขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น เสียงของเสือหนุ่มทำให้ชายทั้งกลุ่มสะดุ้งสุดตัวแล้วรีบซ่อนบางอย่างไว้ด้านหลัง แต่เมื่อเห็นว่าคนที่มาใหม่เป็นเด็กหิ้วของคนใหม่ของผู้จัดการดีดีทุกคนต่างถอนหายใจออกมาตามๆกัน เฮิบโล่งงอกไปทีพี่นึกว่าเป็นผู้กำกับนนเสียอีก ผู้ชายตัวใหญ่ที่สุดเอ่ยขึ้น สิ่งที่พวกเขาแอบดูกันเป็นข้อห้ามของกองถ่ายหากผู้กำกับจับได้มีหวังถูกด่ายับแน่ๆอ้าวไอ้น้องเอ็งมาทำอะไรแถวนี้ว่า ผู้ชายผมยาวไว้หนวดราวกับโจรถามขึ้น ผมเห็นพวกคุณมุ่งดูอะไรอยู่น่าสนุกดีก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรครับ เสือพยายามพูดสื่อสารกับเหล่ามนุษย์ตามที่วีนัสสอน เฮ้ยไอ้น้องคนนี้มันพูดเพราะดีว่าเรียกพวกเราว่าคุณแถมยังมีครับด้วยว่าฮ่า ฮ่าฮ่า ชายตัวใหญ่เข้ามากอดคอเสือหนุ่มด้วยความเอ็นดู พวกเขาเป็นฝ่ายศิลป์มีหน้าที่ดูแลตกแต่งฉากซึ่งอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำจึงไม่ค่อยมีใครให้เกียรติพวกเขามากนัก เมื่อเห็นเด็กหนุ่มท่าทางใสซื่ออ่อนน้อมต่อพวกเขาจึงรู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษ พวกเรากำลังดูหนังสดเว้ย หนุ่มผมยาวควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเห็นว่าปลอดภัยและที่สำคัญเด็กหนุ่มตรงหน้าก็ดูใสซื่อกับเรื่องอย่างว่าจึงอยากจะอวดของดีที่ตนมีอยู่ หนังสดคืออะไรครับ เสือชะโงกหน้าเข้าไปดูจอสี่เหลี่ยมเล็กๆหนังสดก็คือหนังโป๊มึงอย่าบอกนะว่ามึงไม่เคยดูหนังโป๊ ชายตัวใหญ่ที่กอดคอเสือหนุ่มอยู่อธิบายในขณะที่เพื่อนอีกคนกำลังกดเปิดคลิปโป๊ที่กำลังดูค้างไว้เมื่อครู่ ไม่เคยครับ เสือหนุ่มส่ายหน้าดิก ไอ้ห่าน้องมันเพิ่งออกมาจากป่ามันจะเคยดูคลิปโป๊ได้ไงเหล่า เสียงหนึ่งพูดแทรกขึ้นมา เออจริงว่าเอางั้นให้เอ็งดูชัดๆคลิปนี้นะไว้นางเอกแม่ร่องนมโตมาก หนุ่มผมยาวยื่นโทรศัพท์ไปตรงหน้าเสือหนุ่ม โห เสือหนุ่มอุทานลั่นจ้องโทรศัพท์ตาโต ทำไมมีคนอยู่ในจอเล็กๆด้วยครับนั่นพวกเขากำลังเล่นมวยปล้ำกันเหรอทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า เขารัวคำถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นเหลือกำลังทำไมมนุษย์ตัวจิ๋วในจอถึงทำท่าแปลกๆอีกทั้งยังมีเสียงร้องครวญครางคล้ายกับเจ็บปวดเหลือกำลังดังออกมาเป็นระยะระยะ ฮ่าฮ่านี่ไอ้หนุ่มชาวป่ามึงไม่รู้จริงๆเหรอว่าว่าเขาทำอะไรกันแกอย่าบอกนะว่าแกไม่เคยเอาผู้หญิง ชายตัวใหญ่หัวเราะจนตัวงอเมื่อเห็นท่าทางใสซื่อของเด็กหนุ่มชาวป่า เอาผู้หญิง เสือหนุ่มทวนคำภาษามนุษย์บางคำเขายังไม่เข้าใจนัก ไอ้นี่เอาหมายถึงทำลูกกันนะหรือมีเพศสัมพันธ์กัน ชายอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆพยายามอธิบายให้หนุ่มชาวป่าผู้ใสซื่อฟังพร้อมกับทำมือประสานกันทำท่าประกอบ เมื่อเสือหนุ่มเข้าใจความหมายเขาก็ตอบตามจริง ไม่เคยครับ เขาส่ายหน้าแรงๆยืนยันกับมนุษย์ผู้หญิงเขายังไม่เคยแต่กับเสือตัวเมียนับว่าไม่ถ้วน งั้นเดี๋ยวพวกพี่จะเปิดโลกอันบริสุทธิ์ของมึงเองฮ่าฮ่า ชายตัวใหญ่หัวเราะอย่างชอบใจจากนั้นก็ควักโทรศัพท์ของตนขึ้นมาให้เสือหนุ่มดู นี่นี่ดูนี่คลิปนี้ถ้าเด็ดกว่าอีก มนุษย์เขาผสมพันธุ์กันแบบนี้หรือครับ เสือหนุ่มถามทะลุขึ้นกลางวงทำเอาผู้ชายทั้งวงที่นั่งอยู่ตรงนั้นหัวแทบจะทิ่มพื้นก่อนที่จะพากันปล่อยเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น ใช่ใช่เรียกแบบนั้นก็ได้ห้า หนุ่มผมยาวตบลงที่บ่าเด็กหนุ่มชาวป่าคำตอบนั้นทำให้เสือหนุ่มตาลุกวาว ตั้งอกตั้งใจดูมนุษย์ตัวจิ๋วในจอโทรศัพท์มากขึ้นจนลืมไปเสียสนิทว่าตนกำลังตามหาคนร้ายอยู่ ในขณะนั้นเองวีนัทที่เห็นเสือออกไปนานแล้วไม่กลับมาสักที เธอจึงเดินตามหาเขาจนทั่วด้วยความเป็นห่วงเพราะมัวแต่มองหาชายหนุ่มจึงชนเข้ากับใครบางคน ตุบ โอ๊ยไม่มีตาหรือไงยะ พิงกี้ตวัดแวดขึ้นเมื่อเห็นว่าใครเป็นคนเดินชนเธอ เออขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณพิงกี้ วีนัทรีบยกมือไหว้ขอโทษดารารุ่นพี่ กองไว้ตรงนั้นแหละยะฉันเบื่อที่จะฟังคำขอโทษของเธอเต็มทน เธอรู้ไหมว่าเธอมันตัวเสนียดชัดๆอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนที่นั่น พิงกี้เห็นว่าตรงนี้ไม่มีคนอื่นอีกทั้งดาราหน้าใหม่ยังอ่อนปวกเปียก เธอจึงขึ้นเสียงพร้อมกับจิ้มนิ้วลงที่หน้าผากของหญิงสาว ระหว่างที่นั่งรอถ่ายฉากต่อไปที่เป็นคิวของเธอนั้นกลับได้รับรายงานว่าที่กองถ่ายเกิดอุบัติเหตุจนทำให้พระเอกของเรื่องต้องถูกห้ามส่งโรงพยาบาล ทำให้คิวถ่ายทำถูกยกเลิกกระทันหันดาราดาวรุ่งเช่นเธอมีคิวงานอัดแน่นจึงรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องมาเสียเวลาครั้งแล้วครั้งเล่า มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น วีนัทพยายามแก้ต่างให้ตนเอง ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าตัวเธอเองต่างหากที่ชักนำให้เกิดอุบัติเหตุ พิงกี้ตาวาวจ้องวีนัทราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ไม่จริง เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากปากของเธอวีนัทปฏิเสธไม่เต็มเสียงนักว่าเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเธอ เหอะถ้าไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนไปมากกว่านี้ก็รีบๆถอนตัวจากการเป็นนางเอกเรื่องนี้ซะ พิงกี้ทิ้งถ้อยคำไว้เพียงเท่านั้นจากนั้นก็สะบัดหน้าหนีสาวเท้าออกไปเพื่อตาหาผู้จัดการส่วนตัวในเมื่อวันนี้กองถ่ายล่มแล้วเธอก็จะรีบกลับไปพักผ่อน วีนัทเม้มริมฝีปากเข้าหากัน จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเธอไม่ได้เป็นคนทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นในกองถ่ายแม้แต่น้อยแต่ทำไมทุกคนต่างกล่าวโทษว่าเป็นเพราะเธอ โอ้ อ่า ท่านี้นี้แม่ร่งขย่มกันมันเลยว่าฮ่าฮ่า อุ้ย ซีด เสียงหัวเราะผสานกับเสียงฮือฮาดังมาจากห้องห้องห้องหนึ่งวีนัทจึงได้สติขึ้นมาดึงตัวเองออกจากความเศร้าแล้วสาวเท้าเข้าไปในห้องนั้น นายเสือ วีนัทอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเสือหนุ่มนั่งอยู่กลางวงล้อมของพี่ๆทีมงานฝ่ายศิลป์ดูท่าทางสนิทสนมกันมาก อุ้ย ผลงานเขียนของนามปากกายอีซัสในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวโรมานซ์ สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ